ต่อไปเราจะมาสอน เย็บรองเท้า New Balance นะครับ มันอ้ามันอ้าหมดแล้วนี่ติดกาวเรียบร้อยถ้าติดกาวอย่างเดียวมันไม่อยู่จะเป็นต้องเย็บครับถ้าเย็บก็ ต้องขีดเส้นให้รอบก่อนครับเดี๋ยวเรามาทำร่องฮะ จับปากกาแบบนี้นะครับ จับจับแบบนี้นะครับแล้วจับจับแล้วขีดนะครับ หลังจาก แล้วก่อนเราจะเย็บเราต้องโซ่ร่องเอ้ยเราต้องขีดเส้นและโซ่ร่องนะครับ ขีดให้ไปให้ให้รอบแล้วครับ ขีดให้รอบ ขีดเสร็จแล้วเราก็มาโซ่ร่องครับ โซ่ร่องก็เริ่มตั้งแต่หัวนี่แหละฮะ วางมีดให้พอดีนะครับ อย่ากด แรงเกินนะครับมันจะเข้าไปทะลุ เซาะให้มันพอดีนะครับ อย่ากดลึกมากเกินไปมันจะทะลุก็พอประมาณนะครับมือน้ำหนักต้องได้ที่นะครับ อย่าแรงเกินอย่าเบาเกินถ้าเบาเกินมันก็ตื้นถ้าแรงเกินมันก็ลึกลึกไปแล้วมันจะทะลุเพราะว่า พื้นมันไม่หนาเท่าไหร่ครับ เข้าไปเลยกดเข้าไป กดเข้าไปเลยครับแค่นี้นะ อืมเข้าไป มีดนี้นะต้องตั้งประมาณ สี่สิบห้าองศานะครับกดพอประมาณครับไม่แรงกัน ไม่แรงเกินไม่เบาเกินนะครับ ขีดให้ร่องเสร็จเลย ขีดให้รอบ น้ำหนักมือให้พอดีพอดี ไม่เบาเกินไม่หนักเกินมันจะได้ออกมาสวยงามนะครับ เพราะนี้มันเป็นพื้นยางดิบหน่อยมันจะเหนียวหน่อยครับ เออ เออเสาะร่องเข้าไป อ่า เสร็จแล้วเราก็กลับมาอีกรอบนึงที่ไหนมันไม่ลึกแล้วก็ เก็บซ้ำเข้าไปเสาะละซ้ำเข้าไปมันพอดีครับ ถ้าพอดีมันจะเป็นร่องแบบนี้นะครับนี่นะครับเป็นร่องแบบนี้เลยฮะ เป็นร่องเลยเออ เป็นร่องให้หมด เป็นร่องเป็นร่องหมดเลย อ่า เออเก็บให้มันเป็นร่องให้ทั่วนะครับ อ่า อ่านี่ก็เราทำการเซาะเสร็จแล้วครับ ทั้งสองข้างฮะเซาะมาแล้วเสร็จทั้งสองข้างนะครับ แล้วปกติมันจะมีเหล็กเซาะแบบนี้นะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับเหล็กเซาะ แต่ถ้าเหล็กอย่างเงี้ยเซาะกับยางดิบมันจะไม่เข้าครับ มันไม่เข้าเราจำเป็นต้องใช้มีดนะฮะมีดนี่ก็ออกแบบมาพิเศษเลยครับวัสดุเหลือใช้ไปหาซื้อตามร้าน วัสดุก่อสร้างที่มันไม่ใช้แล้วฮะ เน้นย้ำต้อง high speed อย่างเดียวครับที่มันจะทนใบเลื่อยกับเหล็กครับ อ่า ต่อไปเราก็จะทำการเย็บ ก่อนจะเย็บเราก็แกะตรงนี้มันกว้างๆหน่อย มือเราจะได้เข้าง่ายๆ ก่อนเย็บเราต้องแกะพื้นด้านในออกก่อนนะครับ ครับแกะออกหมดเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเราก็จะทำการเย็บ เย็บก็ ใช้ได้ ไนล่อนนะครับไนล่อนเบอร์สิบห้าครับ เบอร์สิบห้านะครับ ความยาวสองรอบนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ วัดไปเลยสองรอบ สองรอบวัดไปสองรอบเดี๋ยวเอาใหม่ สองรอบสองรอบ โอเคครับ เสร็จแล้วเราก็ออกมา มาวัดปุ๊บ เป็นสองเส้น ก็จะเย็บทั้งสองข้าง แล้วก็ตัด ตัดออก ไป ต่อไปเราก็ทำการเย็บ เย็บนี้เราเอาเอาสีได้เออเอาได้สีขาวไว้ข้างใน เพราะเราประหยัดสีดำครับเพราะสีดำมันจะ แพงกว่าหน่อยสีขาว สีขาวมันก็ถูกหน่อยแต่ว่าคุณภาพเท่ากันครับเบอร์สิบห้าเท่ากันครับเราหันเย็บเย็บเข้าไปครับ เย็บเข้าไปแล้วก็เอา สีดำออกมานะครับ ข้างในมันจะหลบตรงนี้นะครับเวลาเราปิดเสร็จแล้วเราเอาพื้นในใส่มันก็จะ หายนะครับไอ้ปมที่เราผูกไอ้ปมที่เราผูกเมื่อกี้มัดเมื่อกี้อ่าไปแล้วก็เย็บ เย็บไปเรื่อยๆครับเย็บไปจนกว่ามันจะจะเสร็จครับ เย็บไปครับความที่ห่างประมาณหนึ่งเซนครับ ความที่ห่างประมาณหนึ่งเซนนะครับเป็นรองเท้า New Balance New Balance New Balance แค่นี้แหละครับ เย็บไปเรื่อยๆนะครับ เย็บมาใกล้จะเสร็จแล้วครับอีกสี่ห้าเข็มก็เสร็จแล้วครับ แทงเข้าไป แทงเข้าไปเย็บเข้าไป เย็บเข้าไปอีกนิดเดียวสองสามเข็มก็เสร็จ เข้าไปเย็บเข้าไป เย็บเข้าไป อ้าวได้แล้วครับเสร็จแล้วอันนี้เข็มสุดท้าย พอเข็มสุดท้ายแล้วก็ดึงขึ้นมามัดเลย เช็คดูว่า เส้นไหนตึงมัดเส้นนั้น เส้นตึงนะครับ มัด สองรอบครับ สองรอบเสร็จแล้วเราก็ดึงเส้นในนะครับดึงเส้นในเนี่ย ดึงให้ปมจมเลยครับอ่าจมปุ๊บ เราก็ตัด ตัดเส้นในออก อ่าเรียบร้อย เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยครับรองเท้า New Balance เสร็จทั้งสองข้างนะครับเรียบร้อยนะฮะ เสร็จทั้งสองข้างเลยนะครับ เป็นสีดำมันจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ฮะนี่นะครับ ข้าง เสร็จแล้วเราก็เอากาว ติด เข้าไปข้างในบางคู่ไม่ต้องติดก็ได้ครับใส่เข้าไปเลยครับเพื่อความสะดวกเวลาเราซักเราจะถอดออกมาทำความสะอาดได้ง่าย ครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าถูกใจสนเอ้ย ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ดูแล้วถ้าถูกใจและเป็นประโยชน์แก่ท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม